สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ครูจินและคุณครูจ๋านะคะ มีคลิปกิจกรรมการเรียนรู้มาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่สี่หน่วยประสาทสัมผัสทั้งห้าค่ะ เอ๊ะเด็กๆอยากทราบแล้วใช่ไหมคะ ประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้าง อ่าประสาทสัมผัสทั้งห้า หนึ่ง ตา สอง หู สาม จมูก สี่ ลิ้น และห้า มือหรือผิวสัมผัสของเด็กๆนั่นเอง เอ๊ะครูจินอยากทราบว่าเด็กๆรู้จักกันไหมคะว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าของเด็กๆมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆช่วยครูจินตอบด้วยนะคะ หนึ่ง ตา สอง หู สาม จมูก สี่ ลิ้น ห้า มือหรือผิวประสาทสัมผัสของเด็กๆ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ประสาทสัมผัสทั้งห้าของเด็กๆมีอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปทบทวนนะคะว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าของเด็กๆมีอะไรแล้วเด็กๆก็ลองนะคะ ให้ผู้ปกครองดูว่าเนี่ยชี้ถูกไหม อันนี้อะไร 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 แล้วอันนี้อะไรนะคะ จากนั้นนะคะ เด็กๆก็ฝึกนะคะ พูดนะคะ แล้วในในกิจกรรมต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งห้ามีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ วันนี้คลิปกิจกรรมของครูจินก็จบแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ